มีปรากฏการณ์หนึ่งในวงการเพลงลูกทุ่งหมอลำที่น่าสนใจมากเลยค่ะ คือศิลปินดาวรุ่งคนหนึ่ง ชื่อต้นข้าวสุปรียา
อ๋อครับ ได้ยินชื่อบ่อยมากช่วงนี้
ใช่ค่ะ คือด้วยวัยแค่ 13 ปีเองแต่กับสร้างแรงกระเพื่อมได้แบบไม่น่าเชื่อเลย วันนี้เราเลยจะมาคุยกันว่าอะไรคือสิ่งที่อยู่เบื้องหลังความนิยมที่มันพุ่งขึ้นเร็วขนาดนี้ค่ะ
ครับ ข้อมูลที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ก็มาจาก แหล่งข้อมูลบน YouTube 2 ช่องเลย
สองช่องเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ ที่เขาติดตามน้องต้นข้าวแบบเกาะติดสถานการณ์มากๆ คือช่องหนึ่งจะเน้นเรื่องร้อนๆที่เกิดขึ้นตอนนี้เลย ทั้งการระดมพลังโหวตแล้วก็งานโชว์ล่าสุด
อือหือ
ส่วนอีกช่องจะชวนเรามองไปข้างหน้าค่ะ ไปส่องอนาคตแล้วก็แผนงานในปีหน้าของน้อง
น่าสนใจมากค่ะ คือพอเราเอาข้อมูล 2 ชิ้นนี้มาดูคู่กันเนี่ย มันเลยเห็นภาพใหญ่ชัดขึ้นเลยว่า นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของศิลปินคนหนึ่งที่กำลังดังนะ แต่มันเป็นเหมือนเป็นกรณีศึกษาที่สมบูรณ์แบบของยุคนี้เลยค่ะ
กรณีศึกษาเลยเหรอครับ ใช่ครับว่าพลังของแฟนคลับกับการสื่อสารผ่านโซเชียลมีเดียเนี่ย มันสามารถปั้นเส้นทางอาชีพของศิลปินรุ่นใหม่ได้ทรงพลังขนาดไหน
โอ้โห น่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่เรื่องที่กำลังเข้มข้นที่สุดตอนนี้เลยดีกว่า ก็คือการระดมพลังโหวตใน 2 รางวัลใหญ่ ๆ
ครับ
ไทยรัฐอวอร์ด 2025 กับไทยท็อปโหวต 2025 ที่แฟนคลับกำลังสู้กันแบบสุดตัวเลย
อืม
ถ้าดูจากข้อมูลที่ได้มานะคะ ในสาขาเฉพาะทางอย่างลูกทุ่งหมอลำแห่งปีของไทยรัฐเนี่ย คะแนนของน้องต้นข้าวคือ โอ้โห ทิ้งห่างแบบไม่เห็นฝุ่นเลยค่ะ อยู่ที่ 86%
โอ้โห 86%นี่คือแทบจะเรียกได้ว่าชนะขาดลอยในสาขาของตัวเองเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
แต่ผมว่าตัวเลขนี้อาจจะเป็นภาพลวงตาหน่อยๆนะ ถ้าเรามองให้ลึกลงไปในภาพรวมทั้งหมด
ภาพลวงตาเหรอคะ หมายความว่ายังไงคะ หมายถึงคะแนนรวมทุกสาขาที่ยังไม่ได้นำอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ เพราะตรงนั้นแหละคือสมรภูมิจริง ๆ แหล่งข้อมูลชี้ให้เห็นชัดเลยว่า พอไปดูคะแนนรวมทุกสาขาเนี่ย ตอนนี้น้องต้นข้าวอยู่ที่อันดับ 2
อ๋อ
มีคะแนนประมาณ 910,000 คะแนน ซึ่งยังตามหลังอันดับหนึ่งอย่างคุณฝ้ายพิรยา ที่คะแนนทะลุล้านไปแล้วที่ 1,114,000 คะแนน
ห่างกันประมาณ 200,000 คะแนนเลยทีเดียวแต่ที่น่ากังวลกว่านั้นคืออันดับ
ครับ
3 ที่ตามมาติดๆใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ อันดับ 3 คือคุณแบมไพลิน ที่มี 857,000 คะแนน จี้มาแบบหายใจรดต้นคอเลย
โอ้โห
สถานการณ์แบบนี้คือวางใจได้ไม่เลยแม้แต่วินาทีเดียวครับ เพราะคะแนนมันพลิกได้ตลอดเวลา ซึ่งเนี่ยแหละครับ คือเหตุผลที่ทำให้แฟนคลับต้องทุ่มเทกันขนาดนี้
แล้วอะไรที่ทำให้การโหวตครั้งนี้มันสำคัญขนาดนั้นล่ะคะ นอกจากเกียรติยศของรางวัลแล้ว
ตรงนี้คือจุดที่น่าทึ่งที่สุดเลยครับ มันมีความหมายมากกว่าแค่ตัวรางวัลนะ เพราะเงื่อนไขของผู้จัดคือ ผู้ชนะที่มีคะแนนสูงสุด 1 ใน 3 ของทุกสาขารวมกัน จะได้ขึ้นป้ายบิลบอร์ดที่ Times Square นิวยอร์ก
อะไรนะคะ Times Square เลยเหรอคะ
ครับผม Times Square นิวยอร์ก
โอ้โห นี่มันระดับโลกแล้วนะคะ
ใช่ครับ ลองจินตนาการภาพตามดูสิครับ ศิลปินหมอลำ เด็กอายุ 13 ปีจากประเทศไทย ไปปรากฏตัวอยู่บนบิลบอร์ดใจกลางมหานครนิวยอร์ก
แค่คิดก็ขนลุกแล้วค่ะ
ถ้าทำได้สำเร็จเนี่ย มันไม่ใช่แค่ความสำเร็จส่วนตัวนะ แต่มันคือการสร้างประวัติศาสตร์
สร้างประวัติศาสตร์เลย
ใช่ครับ เป็นการปักธงให้วงการเพลงลูกทุ่งหมอลำบ้านเราเลยด้วยซ้ำ นี่คือสิ่งที่ทำให้แฟนคลับรู้สึกว่าพวกเขากำลังร่วมกันทำภารกิจที่ยิ่งใหญ่ ไม่ใช่แค่การโหวตศิลปินที่รัก แต่คือการผลักดันตัวแทนของพวกเขาไปสู่เวทีโลก
เข้าใจเลยค่ะ พอเดิมพันมันสูงขนาดนี้ พลังมันก็เลยมหาศาลจริง ๆ แล้วในระหว่างที่กำลังลุ้นเรื่องโหวตกันแบบนี้ ชีวิตประจำวันของน้องก็ยังคงเดินหน้ามีงานต่อเนื่องใช่ไหมคะ
อืม
เห็นข้อมูลบอกว่าวันที่ 10 ธันวาที่ผ่านมา แม้ตารางงานจะว่าง แต่จริง ๆ แล้วมีงานซ้อนกันถึง 2 งานเลย
ใช่ครับ เป็นสิ่งที่เรียกว่างานปิด ซึ่งปกติเราจะไม่ค่อยรู้รายละเอียดกัน แต่เคสของน้องต้นข้าวนี่น่าสนใจมาก
งานแรกเป็นงานวันเกิดเจ้าภาพ บรรยากาศดูอบอุ่นเป็นกันเองมากเลยนะคะ มีการไลฟ์สดให้แฟนคลับได้ดูด้วย
อ๋อ มีไลฟ์ด้วย
ใช่ค่ะ แล้วก็มีโมเมนต์น่ารักน่ารักที่หลายคนพูดถึง คือตอนที่โครนิวที่แฟนคลับจะรู้จักกันในฉายาสายเปย์นะคะ
ครับครับ
เขาให้ทิปแดนเซอร์กับตัวน้องต้นข้าว เป็นภาพที่ดูแล้วยิ้มตามเลยเหมือนครูกับศิษย์ที่สนิทกันมากๆ
ซึ่งการไลฟ์สดในงานปิดเนี่ยแหละครับ คือกุญแจสำคัญเลย มันทำให้เส้นแบ่งระหว่างงานส่วนตัวกับพื้นที่สาธารณะมันเลือนลางลง แฟนคลับก็เลยรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งกับทุกกิจกรรมของศิลปินจริง
จริงด้วยค่ะ แล้วจากงานที่ดูอบอุ่นเป็นกันเอง ก็ตัดภาพไปอีกงานในคืนเดียวกันเลย อันนี้สเกลต่างกันลิบลับเลยนะคะ จัดที่คลอง 5 ปทุมธานี
ๆ ครับ
เป็นงานของสสท่านหนึ่ง ซึ่งน่าจะเป็นงานวันเกิดเหมือนกัน แต่สเกลนี้คือใหญ่มาก แขกเยอะจนแหล่งข้อมูลบอกว่าเหมือนมินิคอนเสิร์ตเลย
โห การที่แฟนคลับสามารถตามไปให้กำลังใจได้ถึงหน้าเวทีในงานปิดของนักการเมืองแบบนี้ มันบอกอะไรเราได้เยอะมากเลยนะครับ
บอกอะไรได้บ้างคะ
มันแสดงให้เห็นถึงเครือข่ายแฟนคลับที่แข็งแกร่ง แล้วก็มีการสื่อสารกันอย่างดีเยี่ยม คือพวกเขาสามารถระดมพลกันไปได้ทุกที่จริง ๆ ไม่ว่างานนั้นจะเป็นงานเปิดหรืองานปิดก็ตาม
นั่นสิคะ มันสะท้อนให้เห็นถึงความทุ่มเทที่ไม่ได้อยู่แค่บนโลกออนไลน์ แต่เป็นพลังที่จับต้องได้ในโลกจริงด้วย พลัง support แบบนี้เองสินะคะ ที่ขับเคลื่อนคะแนนโหวตมหาศาลที่เราคุยกันตอนแรก
เป็นภาพที่เชื่อมโยงกันอย่างสมบูรณ์เลยครับ ความเหนียวแน่นที่เห็นหน้าเวที คือพลังเดียวกับที่อยู่หลังจอโทรศัพท์ตอนกดโหวตนั่นแหละครับ
อ๋อ
และมาทำให้ผู้จัดงานเห็นด้วยว่า ศิลปินคนนี้มีฐานแฟนคลับที่พร้อมจะตามไปทุกที่จริง ๆ ซึ่งมันส่งผลโดยตรงต่อการจ้างงานในอนาคตด้วย
แล้วในวันเดียวกันนั้น ยังมีอีกโมเมนต์ที่น่ารักมาก ๆ คือน้องทำเซอร์ไพรส์วันเกิดให้ครูโอ
ครูโอนี่คือ
คุณครูประจำชั้นของน้องเองค่ะ เป็นภาพที่ทำให้เราเห็นอีกมุมหนึ่งว่า นอกเวทีน้องก็ยังเป็นเด็กนักเรียนคนหนึ่งที่น่ารัก แล้วก็กตัญญูรู้คุณครูบาอาจารย์
ครับผม
ปิดท้ายด้วยการอัปเดตงานวันที่ 11 ธันวาที่กำลังจะไปแสดงที่กาญจนบุรี ในงาน Toyota Day เฮถึงถิ่นก็ยิ่งตอกย้ำว่าตารางงานแน่นจริง ๆ
การที่แหล่งข้อมูลหยิบยกเรื่องราวเหล่านี้มานำเสนอ มันทำให้ภาพของศิลปินคนนี้มีมิติมากขึ้นครับ ไม่ใช่แค่ภาพของนักร้องบนเวที แต่เป็นภาพของเด็กคนหนึ่งที่มีความฝัน มีความน่ารัก มีความกตัญญู ซึ่งสิ่งเหล่านี้คือแม่เหล็กที่ดึงดูดใจแฟนคลับได้อย่างมหาศาล
การที่มีงานแน่นขนาดนี้ทั้งงานโหวตงานโชว์มันก็เลยทำให้แฟนคลับ ยิ่งตื่นเต้นกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ
ซึ่งแหล่งข้อมูลอีกชิ้นก็ชี้เป้าไปที่เดียวกันเลย คือ อนาคตในปีหน้าพศ 2569 ที่ดูเหมือนจะมีอะไรน่าตื่นเต้นรออยู่
ใช่ครับ จากสถานการณ์ปัจจุบันที่แข็งแกร่งมาก มันก็เป็นธรรมดาที่ทุกคนจะคาดหวังถึงก้าวต่อไปที่ใหญ่ขึ้น
ซึ่งสัญญาณที่ว่านี้มาจากที่น่าสนใจมากค่ะ คือมาจากอินสตาแกรมของน้องต้นข้าวโดยตรงเลย
อ๋อ จากตัวน้องเองเลย
ใช่ค่ะ เป็นการโต้ตอบกับแฟนคลับที่หนูว่ามันน่ารักแล้วก็ฉลาดมากๆ เช่น มีแฟนคลับจากโคราชมาถามว่าจะมาโคราชไหม
ครับ
น้องก็ตอบสั้นๆ แต่ชัดเจนว่า ปีหน้ามีชัวร์ค่ะ
คำว่าชัวร์ค่ะ นี่มีน้ำหนักมากนะครับ มันไม่ใช่การบอกปัด แต่การให้คำมั่นสัญญาที่สร้างความหวังให้แฟนคลับในจังหวัดนั้นทันทีเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็มีอีกค่ะ แฟนคลับชัยนาทถามว่าจะมาชัยนาทบ้างไหม คราวนี้คำตอบของน้องมันขยายสเกลใหญ่ขึ้นไปอีก น้องตอบว่าปีหน้ามีทุกที่เลยค่ะ
โอ้โห
คำนี้คำเดียวทำเอาแฟนคลับทั่วประเทศใจฟูเลยนะคะ
มีทุกที่เลยค่ะ เป็นคำตอบที่ทรงพลังมากในมุมของการสร้างความสัมพันธ์กับแฟนคลับ มันบ่งชี้ถึงแผนงานที่อาจจะเป็นการทัวร์คอนเสิร์ตทั่วประเทศอย่างเป็นทางการ หรือการกระจายคิวงานไปในจังหวัดต่างๆ แบบที่ไม่เคยทำมาก่อน มันเป็นการส่งสัญญาณถึงการเติบโตแบบก้าวกระโดดที่กำลังจะมาถึง
แต่มีคอมเมนต์หนึ่งที่อ่านแล้วรู้สึกว่านี่แหละคือเสน่ห์ของน้องต้นข้าวอย่างแท้จริง
อันไหนครับ
มีแฟนคลับถามว่าจะไปเชียงใหม่ไหม น้องตอบกลับมาว่า อยากไปมากค่ะ ให้พ่อพ่อแม่แม่จ้างไปเชียงใหม่หน่อย อยากไปเที่ยวด้วยค่ะ
โอ้โห
การใช้คำว่าอยากไปเที่ยวด้วยนี่มันซื้อใจกันสุดๆเลยนะคะ
สุดยอดเลยครับ นี่คือหัวใจสำคัญที่ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างศิลปินกับแฟนคลับมันแข็งแกร่งเป็นพิเศษเลย การสื่อสารแบบนี้มันทำลายกำแพงความเป็นศิลปินกับแฟนคลับลงไปจนหมดสิ้น
จริงค่ะ
มันเปลี่ยนสถานะจากศิลปินที่อยู่ห่างไกล ให้กลายเป็นเหมือนลูกสาวหรือน้องสาวที่กำลังอ้อนขอไปเที่ยว
จริงด้วยค่ะ มันทำให้แฟนคลับไม่ได้รู้สึกว่ากำลังจับศิลปินไปทำงาน แต่รู้สึกเหมือนกำลังสนับสนุนให้ความฝันของเด็กคนหนึ่งเป็นจริง
ถูกต้อง
คือฝันที่จะได้ไปทำงานแล้วก็ได้ไปเที่ยวในที่ที่เขาอยากไป
ถูกต้องครับ มันเปลี่ยนธุรกรรมการจ้างงานให้กลายเป็นการสนับสนุนทางอารมณ์ ซึ่งมีคุณค่ามากมายมหาศาล และนี่คือสิ่งที่ศิลปินรุ่นใหญ่หลายคนอาจจะทำไม่ได้ เพราะมีภาพลักษณ์หรือมีทีมงานคอยสกรีน
อืม
แต่ความดิบ ความจริงใจและความเป็นธรรมชาติแบบนี้แหละครับ คืออาวุธลับของศิลปินรุ่นใหม่ในยุคโซเชียลมีเดีย
แหล่งข้อมูลถึงกับวาดภาพให้เห็นเลยว่า ถ้าการทัวร์ทั่วประเทศมันเกิดขึ้นจริง บรรยากาศจะสุดยอดขนาดไหน ลองนึกภาพตามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานกาชาดงานวัด งานประจำปีของแต่ละจังหวัด
ครับ
พอมีชื่อต้นข้าวสุปรียาขึ้นมา พื้นที่หน้าเวทีก็จะแน่นเป็นพิเศษ มีแต่ป้ายไฟรักต้นข้าวเต็มไปหมด
และเมื่อศิลปินมีงานทัวร์เยอะขึ้นแบบนั้น มันก็เปิดโอกาสให้เกิดการพัฒนาโชว์ที่น่าสนใจตามมาด้วยนะครับ
อ๋อ ใช่ใช่
ทีมงานก็จะมีโอกาสได้สร้างสรรค์โชว์ใหม่ๆ ชุดการแสดงใหม่ๆ หรืออาจจะมีเพลงพิเศษที่ร้องเฉพาะในบางจังหวัดก็ได้ มันเป็นการยกระดับการแสดงไปอีกขั้นหนึ่งเลย
โมเมนต์ที่แหล่งข้อมูลบอกว่าแฟนคลับน่าจะรอคอยที่สุดก็คือ ตอนที่น้องอยู่บนเวทีแล้วทักทายแฟนคลับทีละจังหวัด
อือหือ
สวัสดีค่ะ ชาวโคราช สวัสดีค่ะ ชาวชัยนาทวันนี้ได้มาเชียงใหม่แล้วนะคะ มันคงเป็นภาพที่อบอุ่นและน่าประทับใจมากจริง
เป็นภาพที่ทรงพลังมากครับ มันคือการทำให้คำสัญญาที่ให้ไว้ในคอมเมนต์เล็ก ๆ บน Instagram กลายเป็นความจริงขึ้นมาบนเวทีใหญ่
ๆ ประเทศแน่นอนแล้ว แต่ในความเป็นจริง นี่มันยังเป็นแค่การพูดคุยใน IG ใช่ไหมคะ
ครับ
ทางต้นสังกัดหรือเพจหลักยังไม่ได้ประกาศอะไรเป็นทางการเลย
เป็นข้อสังเกตที่ถูกต้องและสำคัญมากครับ แหล่งข้อมูลเองก็ย้ำเตือนเรื่องนี้ไว้อย่างดีว่า ทั้งหมดนี้เป็นเพียงสัญญาณที่ดีที่น่าตื่นเต้น
อืม
แต่ตารางงานที่เป็นทางการจริง ๆ ต้องรอการยืนยันจากเพจหลักของน้องต้นข้าวเท่านั้น เพราะการจะจัดงานในแต่ละจังหวัดได้ มันต้องผ่านกระบวนการประสานงานกับผู้จัด ผู้จ้างงาน และอีกหลายส่วนที่ซับซ้อนครับ
ซึ่งตรงนี้มันก็วนกลับมาที่พลังของแฟนคลับอีกครั้งใช่ไหมคะ
ชัดเจนที่สุดเลยครับ เรื่องนี้ชี้เห็นความสัมพันธ์แบบพึ่งพากันและกันได้อย่างดีเยี่ยม การที่แฟนคลับเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ในช่องทางหลักของศิลปินอย่างต่อเนื่อง มันไม่ใช่แค่การแสดงความชื่นชมนะ แต่มันคือการสร้างสิ่งที่เรียกว่าตัวชี้วัดความนิยมที่เป็นรูปธรรมและจับต้องได้
หมายความว่าผู้จัดงานในต่างจังหวัด เขาก็จะเข้ามาส่องดูตัวเลขเหล่านี้เพื่อประกอบการตัดสินใจจ้างงานเหรอคะ
แน่นอนครับ ผู้จัดงานหรือสปอนเซอร์สมัยนี้ไม่ได้ดูแค่ว่าศิลปินร้องเพลงเพราะไหม แต่เขาดูว่าศิลปินคนนี้มีฐานแฟนคลับที่ active และพร้อมสนับสนุนแค่ไหน
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
ถ้าเขาเห็นว่าทุกโพสต์ของน้องต้นข้าวมีคนไลค์เป็นหมื่น มีคนแชร์เป็นพัน เขาก็จะมั่นใจว่าถ้าจ้างไปจัดงานที่จังหวัดของเขา จะมีคนมาดูแน่นอน ความเสี่ยงมันต่ำลง
อืม
ดังนั้นแฟนคลับที่กำลังสร้างความคึกคักในโลกออนไลน์อยู่ตอนนี้ จริง ๆ แล้วพวกเขากำลังช่วยกันสร้างโปรไฟล์ที่น่าสนใจให้กับศิลปิน เพื่อดึงดูดผู้จัดการให้เข้ามา ซึ่งท้ายที่สุดแล้วมันก็จะเพิ่มโอกาสให้พวกเขาได้เจอน้องที่จังหวัดของตัวเองจริง
เป็นวงจรที่ส่งเสริมกันอย่างสมบูรณ์แบบเลย
ๆ ใช่เลยครับ
สุดยอดเลยค่ะ พอฟังแบบนี้แล้วรู้สึกว่าทุกการกระทำของแฟนคลับมีความหมายไปหมดเลย สรุปภาพรวมที่เราคุยกันวันนี้ก็คือ ต้นข้าวสุปรียาเป็นศิลปินดาวรุ่งที่เติบโตอย่างรวดเร็ว โดยมีหัวใจสำคัญคือ ฐานแฟนคลับที่แข็งแกร่งมากๆ
ครับ
พวกเขาพร้อมสนับสนุนในทุกมิติ ทั้งการโหวต การไปให้กำลังใจถึงหน้าเวที แม้จะเป็นงานปิด แล้วก็การสร้างปฏิสัมพันธ์ที่อบอุ่นในโลกออนไลน์
ใช่ครับ ซึ่งทั้งหมดนี้มันทำให้เกิดคำถามที่น่าสนใจ ทิ้งท้ายไว้ให้เราขบคิดกันต่อ
ค่ะ
เราได้เห็นแล้วว่าการสื่อสารที่จริงใจ เป็นกันเอง และเข้าถึงได้ง่าย คือหัวใจที่สร้างความผูกพันอันแน่นแฟ้นระหว่างศิลปินกับแฟนคลับในยุคเริ่มต้น แต่คำถามคือ อะไรจะเกิดขึ้นเมื่อศิลปินมีชื่อเสียงมากกว่านี้ไปอีกหลายเท่าตัว
หมายถึงเมื่อมีทีมงานเข้ามาดูแลอย่างเป็นระบบมากขึ้น มีความเป็นมืออาชีพมากขึ้น
ถูกต้องครับ เมื่อมีทีมงานเข้ามาจัดการ มีตารางงานที่ซับซ้อน มีข้อตกลงกับสปอนเซอร์มากมาย ศิลปินจะยังสามารถรักษาเสน่ห์และความเป็นธรรมชาติในการสื่อสารแบบอยากไปเที่ยวด้วยค่ะ เอาไว้ได้หรือไม่
อืม
และความสัมพันธ์ที่เคยใกล้ชิดเหมือนคนในครอบครัวนี้ จะเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่า เมื่อขนาดของฐานแฟนคลับขยายจากหลักหมื่น เป็นหลักล้าน จนการตอบคอมเมนต์ทุกคนมันกลายเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้อีกต่อไป
น่าคิดมากค่ะ
นี่คือความท้าทายที่น่าติดตามอย่างยิ่งสำหรับเส้นทางของศิลปินดาวรุ่งทุกคนในยุคนี้ครับ เชื่อมโยง